ประกาศสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร สวรรคต
มีโอ้โหเต็มเลยพี่น้อง
ขอติดตามขอเป็นข้าหลวงพระบาททุกอย่างไป